สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็มีของกินมารีวิวเหมือนเดิม ของกินวันนี้ที่เบียร์จะรีวิวก็ เป็น ของที่เขา ลองกินกันในเน็ตเขาว่าอร่อยนักอร่อยหนาอะไรเนี่ยเบียร์ก็เลยเออหาซื้อมาแม่เพื่อนเขาซื้อมาฝาก เขาอยู่ละแวกนั้นพอดีก็เลย ให้เขาซื้อมาก็อยากจะมาลองรีวิวให้ทุกคนได้ได้กินนั่นก็คือสิ่งนี้ แทนแทน เป็น Crispy choco ที่เขาบอกว่ามีช็อกโกแลตอยู่ข้างในกล่องขนาดเนี้ยประมาณเนี้ย ก็ไม่ใหญ่มากเนาะ แต่อันนี้ของเบียร์จะเป็นรูป coco crunch มันจะมีทั้งหมดอะ สามแบบ สามแบบมีกลมๆมี coco crunch แล้วก็มีเหมือนลีลียังไงแต่อันนี้แม่เขาซื้อมาฝากเนาะเราก็ แม่เขาซื้อมาฝากเราก็พูดอะไรไม่ได้อะ <laughs> เขาให้เราก็ต้องเอาเนาะแล้วก็เลยจะลองเอามารีวิวให้เพื่อนๆชมแต่ว่าเห็นไปดูในของฝรั่งอ่ะเขาบอกว่าถ้าเราก่อนที่เราจะกินไอตัวเนี้ยนะ เราต้องเขย่ามันเขย่าเขาบอกว่าช็อกโกแลตอ่ะ มันอยู่ข้างล่างก็เลยให้เราเขย่าก่อนอ่ะเบียร์ก็จะเขย่า เขย่าแบบที่เขาบอก เขย่าก่อน อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะกินให้ดูพร้อมๆกันเลยเนี่ยเขย่าก่อน ดูว่ามันเป็นยังไงอืม เขย่าเขย่า เขย่าเขาบอกให้เขย่ามันจะอร่อยขึ้น เหมือนช็อกโกแลตมันคงอยู่ข้างล่างหรือยังไงเนี่ยแหละกดตรงเนี้ยเนาะ เบียร์ก็ไม่เคยกินนะนี่มันจะมีมันจะมีคลิปข้างบนแล้วก็ บล็อกอ่ะเปิดออกปุ๊บ เปิดออกแล้วยังไงก็แกะสิแกะรออะไรล่ะแกะ ปุ๊บนี่มันจะมีชานฝา เห็นไหมงัดเอามืองัดเลย ปุ๊บอุ้ย เพื่อนเพื่อน เพื่อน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  เพื่อนเพื่อนดู ถามท่าอู้ ช็อกโกแลตออกมาโอ้โห ไม่ไม่ต้องใช้คำไหนพูดคือ หรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งโคตระช็อกโกแลต โอ้โห ช็อกโกแลตจริงๆมีความแบบ creamy อ่ะ creamy อ่ะ creamy นะครับ creamy creamy โอ้โหดูช็อกโกแลตจริงๆเดี๋ยวเราลองช้อน คนก่อนโอ้เพื่อนเพื่อน โอ้ กลัวเพื่อนไม่เห็นนี่จ่อให้ดูเลย นี่ นี่ โอ้โหเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนเพื่อนทุกคนถึงว่าทำไมเขาถึงให้เขย่าก่อนเปิดอ๋อเพราะมันเป็นอย่างนี้แต่อันนี้มันเหมือน coco crunch ก็จริงแต่ว่ามันจะ เม็ดมันจะเล็กกว่า coco crunch น่ะ นิดนึง โอ้แต่มันมีความช็อกโกแลตจริงๆอ่ะเพื่อนๆมันไม่ควรต้องใส่นมแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาลองจัดลองกินดูเพราะว่าเขาพูดว่ามันสุดยอดของช็อกโกแลตแต่มันก็ดูสุดยอดของช็อกโกแลตจริงๆนะอันนี้ต้องขอประทานอภัยทุกคนด้วยถ้าไม่ได้กินในถ้วยให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราตักแบ่งออกมาดีกว่าดูแล้วมันจะรับประทานเยอะแล้วมันจะเบาหวานรับประทานนะ <laughs> ทุกคนแต่ขอสักสองช้อนแล้วกันเนาะ แล้วก็วางไว้ก่อนอืมแต่มัน ความช็อกจริงๆอ่ะดูเนี่ยดูจานจานเป็นสีขาวเนี่ยเห็นปะ คือช็อกอ่ะไม่ต้องพูดเยอะละ เราลองเลย คำใหญ่ๆ อือหือ หวาน กรอบ อืมแต่ความกรอบไม่ค่อยยืนหนึ่งจริงว่ะ กรอบมากกรอบแบบ กรอบ หรือว่ามันข้าวโพดมันคนละสายพันธุ์กับบ้านเราปะ มันกรอบมากอะเพื่อนๆมันกรอบ มันกรอบเกินคำว่าข้าวโพดอะอืม มันกรอบจริงๆถ้าคน เนี่ย ถ้าคนไม่ได้กินอ่ะจะไม่รู้เลยนะว่ามันมันกรอบขนาดไหนแต่แบบ อย่างแรก กรอบ กรอบแบบที่บ้านเราไม่มีอ่ะกรอบแบบเนี้ยพูดเลยเพราะกินเพราะเบียร์เป็นคนชอบกินขนมและกินขนมมาหลายตัวแล้ว คอนเฟกบ้านเราก็ไม่กรอบเท่าอันเนี้ยอันนี้คือกรอบมาก สอง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมีความนัวแต่ไม่มีกลิ่นช็อกโกแลตนะแต่หวาน แต่เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นช็อกโกแลตเพราะว่ามันมัน หวานมันแต่กลิ่นโกโก้มันจะจางๆหน่อย โอ้โหแต่ความกรอบแม่ง ยืนหนึ่งยืนหนึ่งความกรอบ จริงความกรอบกรอบจริงๆกรอบแบบ อือหือเคี้ยวแล้วมันแบบ มันกรอบอ่ะมันฟินอ่ะเออ อืม ฟังเสียงอ่ะ อือหือ มันมันมันข้าวโพดพันธุ์ไหนเนาะนี่ ขออีกคำหนึ่งก็แล้วกันมันอร่อยอ่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าลองกินกับนมแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะไม่มีนม ถ้ามีนมก็จะลองกินให้ดูเดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าค่อยมาว่าหรือไม่เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาลองตักแบ่งออกมาแล้วลอง ชิมใส่นมดูซิว่ารสชาติมันเป็นยังไงแต่มันคือ โหสุดยอดอ่ะ ในกล่องเนี่ย อือหือขอบคุณก่อนนะ อือหือ อือหือ คือถ้าเคี้ยวอ่ะแล้วดูด เรารู้เลยว่ามันคือช็อกโกแลตอ่ะ อืม ในกล่อง เดี๋ยวดูนะ เขาบอกมันคือ the best เลยนะ the best ก็คือสุดยอดอ่ะ แล้วมันก็สุดยอดสมชื่อ คือไม่เสียดายเงินที่ซื้อ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าคือมันหวานนะ คนที่ไม่ชอบหวานก็คืออาจจะไม่ถูกใจก็ได้ แต่นี้คือเบียร์กินหวานได้ไง เบียร์รู้สึกว่า ช็อกโกแลตมันก็ต้องหวานนิดนึงอะเนาะ ของขนมเด็กอะ อืม งั้นแล้วแต่คนชอบ ดูดช้อนโชว์ก่อน อือหือ อันนี้คือแมวมันก็จะร้องไปอย่างเงี้ย เพราะว่ามันกินเป็นทุกอย่างแต่อันเนี้ย ไม่ไม่ควรให้แมวกินเพราะมันเป็นช็อกโกแลต คนที่เลี้ยงสัตว์ก็ รักน้องแมวน้องหมาอย่าให้กินของคนเนาะ น้องแมวน้องหมามันจะป่วยซะ เดี๋ยวเบียร์ก็รัก เลี้ยงมา แต่ของอะไรที่เป็นอันตรายเราก็อย่าไปให้เขากิน เราก็กินคนเดียว ให้เป็นอันตรายที่ตัวเราคนเดียว <laughs> เอาเป็นว่า วันนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดู เข้ามาชม แต่บอกว่า ควรซื้อ ไม่รู้ว่าในในในพวก Shopee พวกอะไรเนี่ย มีขายอยู่ เห็นอยู่แต่เดี๋ยวว่ามันสมราคาอยู่นะ มันก็อร่อยอ่ะ ควรจะลองมัน มันก็มีปริมาณที่เยอะในระดับหนึ่ง แต่ก่อนกินกินทุกคนก็อย่าลืมเขย่า ก่อนเนาะ เพื่อให้ได้รสชาติของช็อกโกแลตที่มันคุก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  ให้มันทั่วอยู่ในกล่อง แต่บอกเลยว่า หวานสามคำแสบคอเลยจ้ะ อืม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาติดตามเบียร์เนาะ ไม่ได้ทำคลิปไปนานก็ยังไงฝากช่วยเข้ามาดูหน่อยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ วันนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย